เสียงเครื่องบินรบที่เพิ่งลงจอดยังดังก้องอยู่บนท้องฟ้าฐานทัพอากาศสหรัฐในยามบ่ายเต็มไปด้วยความตึงเครียดและระเบียบวินัยเหล่าทหารชายหนุ่มยืนเข้าแถวอย่างเคร่งครัดทุกสายตาจับจ้องไปยังหญิงคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามาด้วยก้าวที่มั่นคง เธอคือนาวาเอกหญิงเอมิลี่แซนเดอร์หญิงเหล็กแห่งกองทัพอากาศผู้มีชื่อเสียงทั้งในด้านฝีมือการรบและความเข้มงวดกับผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนรู้ดีว่าเธอไม่เคยยอมให้ใครทำงานแบบครึ่งครึ่งกลางๆและไม่เคยอ่อนข้อให้ใคร เอมิลี่ยืนอยู่ตรงหน้าทหารทั้งหมดเสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นดังกึกเธอกวาดตามองไปยังกลุ่มชายหนุ่มที่ยืนเรียงแถวรออยู่บรรยากาศเงียบกริบราวกับไม่มีใครกล้าหายใจแรง ทันใดนั้นเอมิลี่ก็พูดเสียงชัดเจนก้องไปทั่วลานบิน พวกนายทุกคนคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งใช่ไหมคิดว่าฝึกหนักแค่ไหนก็ทนได้ใช่ไหม ทหารหลายคนพยักหน้าอย่างมั่นใจแต่ไม่มีใครกล้าตอบออกมาเธอยิ้มเย็นๆแล้วชี้ไปทางมุมลานบินที่มีเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าลำหนึ่งจอดอยู่มันเต็มไปด้วยฝุ่นคราสนิมและสภาพภายนอกที่ดูพังยับเยินเหมือนเศษเหล็กมากกว่าพาหนะทางอากาศ ถ้าใครสามารถซ่อมเจ้านี่ให้บินขึ้นฟ้าได้อีกครั้งเอมิลี่หยุดพูดหันหน้ามองไปที่ทหารทั้งแถวก่อนเอ่ยคำพูดที่ทำให้ทุกคนตาโต ฉันจะให้รางวัลที่ไม่มีใครกล้าฝันถึงฉันจะมีลูกให้คนนั้น เสียงฮือฮาดังก้องทันทีบางคนถึงกับหัวเราะออกมาเสียงดังบางคนแอบหันไปสบตากับเพื่อนราวกับไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน เธอพูดเล่นหรือเปล่า นาวาเอกหญิงคนนี้บ้าไปแล้วหรือไง ใครมันจะไปซ่อมได้ของเก่าขนาดนั้น เสียงซุบซิบเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นเต็มไปหมดสำหรับทหารหนุ่มหลายคนนี่มันไม่ต่างจากเรื่องตลกในค่ายฝึกพวกเขามองเครื่องเก่าๆนั้นแล้วก็หัวเราะอย่างมั่นใจว่าไม่มีใครทำได้ แต่ท่ามกลางเสียงวุ่นวายและบรรยากาศครึกโครมมีชายหนุ่มคนหนึ่งยืนเงียบไม่ได้หัวเราะไม่ได้พูดอะไรเพียงมองไปยังเฮลิคอปเตอร์คันนั้นด้วยสายตาแน่วแน่ เขาคือร้อยตรีเจคมิลเลอร์ทหารหนุ่มที่มักไม่ชอบสุงสิงกับใครมักใช้เวลาหลังฝึกอยู่เงียบๆกับหนังสือเครื่องยนต์เก่าๆหลายคนคิดว่าเขาเป็นคนประหลาดไม่ค่อยเข้ากับใครแต่ไม่มีใครปฏิเสธว่าเขาเป็นทหารที่มีวินัยและไม่เคยย่อท้อ เอมิลี่หันไปสบตากับเจคโดยบังเอิญและเธอสังเกตเห็นแววตาที่ไม่เหมือนใครไม่ใช่สายตาล้อเล่นไม่ใช่แค่ท้าทายแต่เป็นความจริงจัง เธอยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยเสียงท้าทายอีกครั้ง ถ้ามีใครคิดว่าตัวเองทำได้ก้าวออกมา ทุกคนยังคงหัวเราะไม่มีใครขยับทันใดนั้นเจคก้าวออกมาจากแถวเสียงรองเท้าบูทดังชัดเจนทุกคนเงียบลงอย่างตกตะลึง เขายืนตรงมองไปที่เอมิลี่โดยไม่กระพริบตาแล้วพูดเสียงหนักแน่นว่า ผมจะทำมันให้ได้ครับ เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังยิ่งกว่าเดิมหลายคนตบไหล่เพื่อนข้างๆพลางหัวเราะเยาะเจคที่บ้าพอจะรับคำท้า ไอ้บ้านี่คิดว่าตัวเองเป็นวิศวกรหรือไง ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ไม่มีทาง อย่าฝันไปเลยเจค แต่เจคไม่สนใจเสียงเหล่านั้นเขายังคงยืนนิ่งสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่สั่นคลอน เอมิลี่มองเขาอยู่พักหนึ่งรอยยิ้มของเธอเปลี่ยนจากการเยาะเย้ยกลายเป็นรอยยิ้มที่แฝงด้วยความท้าทายเธอเดินเข้าไปใกล้เจคจนเหลือเพียงไม่ก้าวก็จะถึงกันแล้วพูดเสียงเบาแต่ก้องในใจทุกคน งั้นก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นว่านายไม่ใช่คนที่พูดเกินจริง บรรยากาศรอบลานบินกลับมาเงียบกริบอีกครั้งไม่มีใครหัวเราะอีกต่อไปเพราะทุกคนสัมผัสได้ถึงการปะทะที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกแล้ว เจคหันไปมองเฮลิคอปเตอร์เก่าๆลำนั้นอีกครั้งแล้วกำหมัดแน่นราวกับตัดสินใจแล้วว่านี่จะเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เสียงโลหะขึ้นสนิมที่ถูกเปิดฝาครอบดังก้องเอียดดเจคยกมือปาดเหงื่อออกจากหน้าผากขณะที่เขาเริ่มตรวจสอบสภาพของเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าที่ทุกคนเรียกกันว่าเศษเหล็กบินไม่ได้ สภาพตรงหน้าแทบทำให้คนทั่วไปหมดหวังทันทีใบพัดแต่เป็นแฉกๆสายไฟภายในถูกตัดขาดเครื่องยนต์เต็มไปด้วยคราบน้ำมันแข็งตัวและสนิมหนาแน่นราวกับมันถูกทิ้งร้างไว้นานหลายสิบปี เจคก้มลงตรวจใต้ท้องเครื่องเขาเห็นรอยร้าวที่กินลึกไปตามโครงสร้างเหล็กเสียงหัวเราะของทหารบางกลุ่มดังมาจากด้านหลัง ดูสิแค่เห็นสภาพก็แทบจะถอดใจแล้ว เฮ้พวกนายลองพนันกันไหมว่าไอ้เจคจะยอมแพ้ในกี่วัน ฉันว่าไม่ถึงสามวันด้วยซ้ำ เสียงหัวเราะเยาะดังสนั่นเหมือนเป็นดนตรีประกอบขณะที่เจคค่อยๆลุกขึ้นยืนเขาไม่ได้หันไปตอบโต้อะไรเพียงแค่หายใจเข้าลึกๆและเดินวนรอบเฮลิคอปเตอร์เหมือนกำลังอ่านปริศนา ห่างออกไปไม่กี่ก้าวเอมิลี่ยืนกอดอกเธอจ้องมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มบางๆที่แฝงความเย้ยหยัน นายจริงจังเกินไปหรือเปล่าร้อยตรีเจค เธอถามด้วยน้ำเสียงท้าทายแม้แต่วิศวกรของกองทัพก็ยังบอกว่าเจ้านี่ไร้ค่าแล้ว เจคเงยหน้าขึ้นสบตาเธอเขาไม่ได้ตอบตรงๆเพียงพูดเสียงเรียบว่า ของทุกอย่างถ้าเคยบินได้มันก็ต้องบินได้อีกครั้ง คำตอบนั้นทำให้เอมิลี่เลิกคิ้วเล็กน้อยรอยยิ้มที่เคยเยาะเริ่มกลายเป็นความสงสัยในใจลึกๆเธอเองไม่รู้ว่าชายหนุ่มตรงหน้าจะดื้อรั้นได้แค่ไหน ขณะที่เจคเริ่มจัดการอุปกรณ์เครื่องมือเล็กๆที่เขาขอยืมมาเสียงพูดคุยด้านหลังก็ยังดังต่อเนื่อง ฉันพนันด้วยเงินเดือนครึ่งเดือนเลยว่าเขาจะเลิกในสัปดาห์เดียว ไม่ไม่ฉันให้แค่ห้าวัน ฮ่าฮ่าพวกนายก็ใจดีเกินไปแล้วสองวันก็พอ กลายเป็นบรรยากาศพนันขันต่อที่ทั้งค่ายร่วมวงอย่างสนุกสนานทุกคนมั่นใจว่าเจคไม่มีวันทำสำเร็จแต่ยิ่งเสียงหัวเราะดังมากเท่าไหร่แววตาของเจคกลับยิ่งแข็งกร้าวมากขึ้น เขาเริ่มลงมือชำแหละชิ้นส่วนเล็กๆอย่างระมัดระวังมือเปื้อนคราบสนิมและน้ำมันจนเลอะไปหมด แต่ในใจกลับสงบเขารู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องเก่าแต่มันคือบททดสอบศักดิ์ศรี เอมิลี่มองภาพนั้นอยู่เงียบๆบางครั้งเธอแอบถามตัวเองว่าผู้ชายคนนี้กำลังพยายามพิสูจน์อะไร เธอรู้ดีว่าคำพูดที่หลุดออกไปตอนประกาศท้าทายนั้นมันครึ่งจริงครึ่งเล่นเพื่อกดดันทหารชายที่ชอบหัวเราะใส่ผู้หญิงในกองทัพแต่ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกว่ามีใครบางคนเอามันไปเป็นความจริงในชีวิต เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงเจคยังคงนั่งกับพื้นล้อมรอบด้วยเครื่องมือเสียงหัวเราะและการล้อเลียนเริ่มจางหายเหลือเพียงไม่กี่คนที่ยังยืนมองด้วยความขำขัน เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ลับฟ้าเจคลุกขึ้นยืนอีกครั้งเสื้อผ้าเปื้อนน้ำมันเต็มไปหมด แต่ในสายตาของเขายังมีประกายมุ่งมั่นเหมือนเดิม เขาหันไปพูดกับเอมิลี่เสียงหนักแน่น มันไม่ง่ายแน่ครับแต่ผมจะไม่ถอย เอมิลี่นิ่งไปชั่วขณะรอยยิ้มเยาะที่เคยมีเริ่มจางหายแทนที่ด้วยสายตาที่เริ่มอยากรู้จริงๆว่าเจคจะไปได้ไกลแค่ไหน ค่ำคืนแรกที่ทุกคนคิดว่าเจคคงล้มเลิกไปแล้วกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เขาใช้แรงกายแรงใจทั้งหมดนั่งอยู่ข้างเฮลิคอปเตอร์คันเก่าไฟส่องเล็กๆจากหลอดไฟดวงเดียวกลางโรงเก็บส่องเงาเครื่องพังยับให้ดูน่าหดหู่ยิ่งกว่าเดิม เจคนั่งก้มหน้ากางสมุดคู่มือเก่าๆที่เขาขอยืมมาจากห้องเก็บเอกสารหน้ากระดาษเหลืองกรอบและมีกลิ่นฝุ่นแต่สายตาของเขาจับทุกตัวอักษรอย่างตั้งใจเขาใช้ดินสอขีดเขียนหมายเหตุเล็กๆแทรกลงไปตรงขอบหน้ากระดาษขณะเดียวกันก็ค่อยๆถอดชิ้นส่วนเล็กๆออกมาเช็คเทียบตามภาพในคู่มือ เสียงเครื่องมือกระทบกับโลหะก้องแก๊งดังประสานกับเสียงลมยามดึกเจคไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยราวกับกำลังกลับไปสู่วัยเด็กที่เต็มไปด้วยความทรงจำเจค นายยังไม่นอนอีกเหรอเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นเบาๆเจคหันไปมองก็พบกับแซมเพื่อนสนิทที่อยู่หน่วยเดียวกันแซมถือกาแฟร้อนมาในมือหนึ่งยื่นให้เขาเอาไปดื่มหน่อยสินายดูเหมือนจะอยู่ที่นี่ทั้งคืนแล้ว เจคยิ้มเล็กน้อยรับแก้วกาแฟมากุมไว้พลางถอนหายใจก่อนจะพูดเสียงเบาเหมือนเล่าให้คนที่ไว้ใจที่สุดฟัง นายรู้ไหมทำไมนายถึงเห็นว่าฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ แซมเลิกคิ้วรอฟังต่อ เจคเงยหน้ามองเฮลิคอปเตอร์คันเก่ารอยยิ้มเศร้าๆปรากฏขึ้น พ่อฉันเขาเคยเป็นวิศวกรอากาศยานของกองทัพนั่นแหละตั้งแต่เด็กฉันชอบตามเขาไปที่โรงงานเครื่องบินฟังเสียงเครื่องยนต์หมุนฟังพ่ออธิบายว่าทุกชิ้นส่วนมันมีชีวิตของมันเอง น้ำเสียงเจ๊กเต็มไปด้วยความทรงจำอบอุ่นปนเจ็บปวด แต่ตอนที่ฉันยังเด็กพ่อเสียกระทันหันฉันไม่ได้มีโอกาสเรียนวิศวกรรมจริงจังเหมือนเขาสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเก็บทุกสิ่งที่พ่อเคยสอนเอาไว้ในหัวแล้วก็ลองทำเองจากเครื่องมือเก่าๆที่บ้าน แซมพยักหน้าอย่างเข้าใจเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนวันนี้เป็นครั้งแรกที่เจ๊กเปิดใจเล่าถึงหลักฐานเบื้องหลังความดื้อรั้นที่ทุกคนในค่ายเห็น ดังนั้นสำหรับฉันเฮลิคอปเตอร์คันนี้ไม่ใช่แค่เศษเหล็กแต่เป็นเหมือนการพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าสิ่งที่เขาเคยสอนมันยังอยู่ในตัวฉัน คำพูดนั้นทำให้แซมมองเพื่อนสนิทด้วยแววตาเปลี่ยนไปจากที่เคยคิดว่าเจ๊กำลังท้าทายเพราะอารมณ์หรือศักดิ์ศรีกลับกลายเป็นว่าเบื้องหลังมันคือเรื่องของหัวใจและความผูกพันที่ลึกซึ้ง รุ่งเช้าวันถัดมาข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วค่ายทหารหลายคนพูดคุยกันในโรงอาหารเสียงซุบซิบลอยไปทั่ว ได้ยินมาว่าเจ๊กมันไม่ใช่พวกมั่วๆนะพ่อมันเคยเป็นวิศวกรเครื่องบินจริงๆเหรอถ้าอย่างนั้นอาจจะมีหวังจริงก็ได้ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่าเราอาจจะแพ้พนันก็ได้ บางคนยังคงหัวเราะขำๆแต่หลายคนเริ่มลังเลความมั่นใจที่ว่าเจคไม่มีวันทำได้เริ่มถูกสั่นคลอนด้วยเรื่องราวเบื้องหลังที่เขาไม่เคยพูดออกมา ตอนสายเจคยังคงนั่งอยู่กับเฮลิคอปเตอร์เหมือนเดิมเขาเริ่มแกะสายไฟที่ขาดยุ่ยทีละเส้นใช้เวลาอย่างอดทนในการต่อและทดสอบทีละจุดทหารบางคนที่เคยหัวเราะก็เริ่มมายืนมองอย่างเงียบๆไม่มีใครกล้าเหยาะเหมือนวันแรก เอมิลี่ที่ยืนสังเกตการอยู่ห่างๆก็รู้สึกบางอย่างในใจเปลี่ยนไปเธอเองไม่เคยคิดว่าคำท้าเล่นๆจะกลายเป็นแรงผลักดันให้ชายหนุ่มคนหนึ่งยืนหยัดขนาดนี้ ในหัวของเธอมีคำถามก้องขึ้นมาถ้าเขาทำได้จริงฉันจะทำยังไง เสียงเครื่องมือกระทบกับโลหะดังเป็นจังหวะในโรงเก็บเครื่องบินเจคเช็ดเหงื่อที่ซึมออกมาตามหน้าผากเขาเพิ่งต่อสายไฟหลักเสร็จเรียบร้อยกำลังจะทดสอบวงจรเบื้องต้น แต่เมื่อเปิดกล่องอะไหล่ที่เตรียมไว้กลับพบว่าชิ้นสำคัญหลายชิ้นหายไป เขานั่งนิ่งไปชั่วครู่ก่อนคิ้วจะขมวดเข้าหากันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญเขาพึมพำเบาๆแซมที่มาช่วยอยู่ข้างๆก็ทำหน้าตกใจเป็นไปไม่ได้พวกเราเช็คแล้วเมื่อวานยังครบอยู่เลย เจ๊กก้มลงตรวจซ้ำทุกกล่องทุกถาดแต่ความจริงชัดเจนมีคนจงใจทำให้เขาล้มเหลว ระหว่างนั้นเอมิลี่เดินเข้ามาพอดี เธอจับสายตาคมกริบมองไปทั่วพื้นที่สีหน้าเรียบนิ่งแต่แฝงด้วยความสงสัยเกิดอะไรขึ้น เจคลังเลเล็กน้อยก่อนตอบสั้นๆอะไหล่บางชิ้นหายไปครับ คำตอบนั้นทำให้ทหารรอบๆที่กำลังสอดส่องหรือเดินผ่านหยุดฟังทันทีบางคนแอบหัวเราะฮือๆราวกับรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรตรงๆเอมิลี่ขยับสายตากวาดไปทั่วแล้วหยุดที่กลุ่มทหาร สามสี่ คนด้านหลังพวกเขาเบือนหน้าหนีอย่างมีพิรุธท่าทางยิ่งยืนยันว่ามีบางอย่างผิดปกติ หายไปหรือว่ามีใครขโมยไปเอมิลี่ถามเสียงเรียบแต่เฉียบจนทุกคนเงียบลง เจคไม่ได้ตอบตรงๆเพียงสูดลมหายใจลึกแล้วพูดว่าไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรผมก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาหันกลับไปมองซากเฮลิคอปเตอร์ตรงหน้าแม้จะขาดชิ้นส่วนแต่ในแววตายังมีประกายมุ่งมั่นแซมเองก็กำหมัดแน่นฉันจะช่วยนายหาทางไม่ว่าใครมันจะเล่นสกปรกแค่ไหนก็ตาม บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความกดดันบางคนแอบกระซิบกันเบาๆเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วไม่มีทางสำเร็จหรอก แต่นี่มันไม่ใช่ความผิดเจคซะหน่อยนะ เสียงซุบซิบเหล่านั้นดังพอให้เอมิลี่ได้ยินเธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเสียงเข้มที่ทำให้ทุกคนหันมามองตั้งแต่วันนี้ฉันจะเฝ้าดูการทำงานของร้อยตรีเจคด้วยตัวเองใครก็ตามที่คิดจะขัดขวางเตรียมรับผลที่จะตามมา คำพูดนั้นเหมือนคำสั่งจริงจังไม่ใช่การพูดเล่นเหมือนวันแรกอีกต่อไปทหารหลายคนหน้าเสียทันทีบางคนก้มหน้าไม่กล้าสบตา เจคหันไปมองเอมิลี่แววตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจเขาไม่คิดว่าเธอจะยอมลดศักดิ์ศรีตัวเองลงมาปกป้องเขาแบบนี้เอมิลี่เพียงแค่พยักหน้าเบาๆเหมือนจะบอกว่าฉันอยากรู้เหมือนกันว่านายจะไปได้ไกลแค่ไหน คืนนั้นเจคนั่งตรวจสอบซ้ำทุกชิ้นส่วนเขาเริ่มดัดแปลงวัสดุที่มีอยู่แทนชิ้นที่หายไปใช้ความรู้เก่าที่พ่อเคยสอนบางชิ้นอาจไม่สมบูรณ์แต่เขาเชื่อว่าถ้าแก้ไขถูกวิธีเครื่องยนต์ยังมีโอกาสกลับมามีชีวิต เอมิลี่แอบยืนดูอยู่ห่างๆในเงามืดเธอเห็นเหงื่อที่ไหลอาบใบหน้าของเจคเห็นความตั้งใจที่ไม่หวั่นแม้ถูกกลั่นแกล้งและเริ่มรู้สึกบางอย่างในใจที่เธอไม่เคยยอมรับมาก่อนความเคารพในตัวชายหนุ่มที่เธอเคยดูแคลน เมื่อเช้าวันถัดมาข่าวเรื่องอะไหล่หายกระจายไปทั่วทั้งค่ายบางคนเชื่อว่าเจคจะถอดใจแต่เมื่อเห็นเขายังยืนหยัดทำงานอยู่ก็เริ่มเกิดเสียงกระซิบอีกแบบหนึ่ง บางทีหมอนั่นอาจทำได้จริง ถึงขนาดถูกขัดขวางยังไม่ยอมแพ้ฉันเริ่มอยากเห็นแล้วว่าเครื่องมันจะติดขึ้นมาได้จริงๆหรือเปล่า บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนจากการเยาะเย้ยเป็นความอยากรู้ปนคาดหวัง ส่วนเอมิลี่เธอไม่ได้หัวเราะอีกต่อไปแต่ยืนด้วยท่าทีเคร่งขรึมเธอเองก็อยากรู้ว่าการท้าทายครั้งนี้จะจบอย่างไร ภายในโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์กลิ่นน้ำมันและเหล็กเก่าๆคลุ้งไปทั่วเจคนั่งก้มหน้ากับกล่องอะไหล่เขาสังเกตคราบรองเท้าดินชื้นที่เหลือไว้ใกล้ๆโต๊ะทำงานร่องรอยนั้นไม่ใช่ของเขาหรือแซมแน่ๆเจคขมวดคิ้วใครบางคนเพิ่งมาแอบยุ่งกับของเมื่อคืนนี้ แซมเดินเข้ามาดูด้วยแล้วพึมพำฉันพนันได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนายควรระวังให้มาก เช้าวันต่อมาเจคแอบตามร่องรอยนั้นไปจนถึงโกดังด้านหลังค่ายทันทีที่เปิดประตูเล็กๆเขาเห็นเงาของคนกำลังยกกล่องเหล็กวางซ่อนในมุมลับเสียงโลหะกระทบดังขึ้นเบาๆและในวินาทีนั้นเขาเห็นหน้าชัดเจนพันตรีวินสันนายทหารระดับสูงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนทะเยอทะยาน เจคกลั้นหายใจร่างกายตึงเครียดเขารู้แล้วว่าอะไหล่ที่หายไปไม่ได้สูญหายแต่ถูกขโมยไปโดยเจตนา ทำไมพันตรีต้องทำแบบนี้เขาพึมพำกับตัวเองความโกรธและความไม่เข้าใจตีกันในหัวใจ ในเวลาเดียวกันเอมิลี่ที่ได้รับรายงานลับจากสารวัตรทหารว่ามีการเคลื่อนไหวแปลกๆเกี่ยวกับอะไหล่ก็มายืนสังเกตการใกล้ๆโดยไม่ให้ใครรู้ตัว เธอเห็นเจคซ่อนตัวอยู่และมองตามสายตาของเขาไปและก็เห็นภาพเดียวกัน พันตรีวินสันวางกล่องลงพลางบ่นกับลูกน้องเสียงเบาแค่เด็กเมื่อวานซืนอย่าหวังจะมาสร้างชื่อในค่ายนี้ฉันไม่ยอมให้มันเอาหน้าเหนือฉัน คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักกระแทกกลางใจเอมิลี่เธอคิดว่าคำท้าของเธอเป็นเพียงเรื่องสนุกๆที่โยนออกไปเพื่อลองใจแต่ตอนนี้มันกลายเป็นกระจกสะท้อนความจริงอันน่าขมขื่นศักดิ์ศรีอำนาจและผลประโยชน์คือสิ่งที่กำลังขับเคลื่อนผู้ชายคนหนึ่งจนยอมทำลายอนาคตของผู้อื่น เจคหันมาทางเอมิลี่แววตาเต็มไปด้วยคำถามเขาไม่รู้ว่าจะเปิดโปงอย่างไรโดยไม่ถูกหาว่าใส่ร้ายผู้บังคับบัญชา เอมิลี่นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะก้าวออกจากเงามืดเข้าไปหาวิลสันพันตรีทำไมต้องทำถึงขนาดนี้น้ำเสียงเธอเย็นเฉียบจนบรรยากาศรอบโกดังตึงเครียดทันที วิลสันชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มมุมปากนาวาเอกคุณไม่เข้าใจหรอกฐานทัพนี้อยู่ได้เพราะใครถ้าไอเด็กบ้านนอกนั่นทำสำเร็จทุกคนก็จะลืมว่าใครคือเสาหลักของค่าย เจ๊กกำหมัดแน่นความโกรธพุ่งพล่านแต่เขายังอดกลั้นเพราะรู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาจะปะทะ เอมิลี่จ้องเขม็งคุณทำให้ฉันเห็นอะไรชัดขึ้น คำท้าที่ฉันพูดออกไปมันไม่ใช่เกมอีกแล้วแต่มันกำลังเปิดโปงว่าใครซื่อสัตย์กับหน้าที่และใครที่ไม่คู่ควรกับเครื่องแบบนี้ วิลสันสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ยังพยายามยิ้มเยาะก็แค่คำพูดของคุณแต่จำไว้นะนาวาเอกในค่ายนี้คนที่มีอำนาจไม่ใช่คุณเสมอไป เขาเดินจากไปทิ้งไว้เพียงบรรยากาศหนักอึ้ง เจคถอนหายใจแรงผมควรทำยังไงดีถ้าผมบอกความจริงออกไปอาจไม่มีใครเชื่อ เอมิลี่หันมาสบตาเขาไม่ต้องพูดแค่พิสูจน์ด้วยการทำให้มันบินได้จริงนั่นจะเป็นหลักฐานที่ดังกว่าคำพูดใดๆเจคพยักหน้าแม้ในใจยังมีความหวาดหวั่นแต่ประกายในดวงตากลับชัดเจนกว่าเดิม คืนนั้นเขากับแซมกลับมาที่โรงเก็บอีกครั้งท่ามกลางความมืดและความกดดันเจคตั้งปณิธานในใจไม่ใช่แค่เพื่อพิสูจน์ว่าตนทำได้แต่เพื่อพิสูจน์ว่าความพยายามและความซื่อสัตย์มีค่ามากกว่าผลประโยชน์สกปรกของใครบางคน เอมิลี่แอบยืนมองจากระยะไกลเธอรู้แล้วว่าการท้าของเธอกำลังกลายเป็นการสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของทุกคนในค่ายนี้ เสียงโลหะกระทบดังขึ้นในโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ยามค่ำเจคกำลังขันน็อตชิ้นส่วนที่หาได้มาใหม่ด้วยมือสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความเหนื่อยแต่เพราะความกดดันที่ถาโถมอยู่ทุกด้านเขารู้ดีว่าเวลานี้ไม่ใช่แค่การซ่อมเครื่องบินเก่าแต่คือการพิสูจน์คุณค่าของตัวเองต่อหน้าค่ายทั้งค่าย ประตูเหล็กถูกผลักเปิดออกเสียงฝีเท้าหนักๆดังเข้ามาตึงตึงตึงเจ๊กเงยหน้าขึ้นเห็นพันตรีวิลสันยืนพิงประตูด้วยสีหน้าทะนง ยังไม่เลิกงมงายอีกหรือร้อยตรีวิลสันพูดน้ำเสียงเต็มไปด้วยการเหยียดหยามของพวกนี้ไม่มีวันบินได้นายแค่ทำให้ตัวเองเป็นตัวตลก เจควางประแจลงสูดลมหายใจลึกๆก่อนหันไปสบตาเขาถ้าเป็นไปไม่ได้จริงทำไมต้องขโมยอะไหล่ไป คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในโรงเก็บเงียบงันทันทีแววตาของวิลสันแข็งกร้าวขึ้นแต่ริมฝีปากยังยกยิ้มเยาะ เด็กเมื่อวานซืนอย่างนายกล้าพูดแบบนี้กับฉัน เขาก้าวเข้ามาใกล้ชี้นิ้วใส่เจคจำไว้นายคือร้อยตรีตัวเล็กๆแต่ฉันคือพันตรีที่คุมหน่วยนี้อยู่ เจคยืดตัวตรงแม้หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกแต่เขาไม่ถอยแม้ก้าวเดียวผมไม่สนว่าคุณจะมียศอะไรสิ่งที่ผมสนใจคือความจริงและผมจะไม่หยุดซ่อมเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรขัดขวางก็ตาม เสียงของเขาไม่ได้ดังแต่มั่นคงพอจะทำให้เงียบทั้งโรงเก็บ ที่มุมหนึ่งของห้องเอมิลี่ซึ่งแอบเข้ามาเฝ้าดูเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นยืนแขนกอดมองภาพตรงหน้าด้วยความประหลาดใจเธอไม่เคยคิดว่าทหารชั้นผู้น้อยคนนี้จะกล้าประกาศท้าทายต่อหน้าผู้บังคับบัญชาใหญ่โตเช่นนี้ วิลสันหัวเราะเยาะนายคิดว่าแค่ความดื้อรั้นจะพานายไปได้ไกลหรือ โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยอำนาจไม่ใช่ความฝันโง่ๆเจคก้าวขึ้นไปข้างหน้าใกล้พอที่จะมองเห็นเงาโกรธในดวงตาของวิลสันงั้นเรามาลองดูกันว่าอะไรจะหนักแน่นกว่ากันอำนาจที่ได้มาจากการกดขี่หรือความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ คำพูดนั้นแทงตรงกลางใจเอมิลี่เธอสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่เพียงการเถียงกันแต่เป็นการยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรีของชายหนุ่มผู้หนึ่ง วิลสันกัดฟันแน่นก่อนจะผลักเจคกระแทกกับโต๊ะเครื่องมืออย่าคิดว่าฉันจะปล่อยให้แกทำตามใจได้แล้วเดินออกไปโดยไม่หันกลับมาทิ้งไว้เพียงเงาของความโกรธ เจคยืนหอบเล็กน้อยแต่สายตายังไม่สั่นไหวเขาหันกลับไปจับเครื่องมืออีกครั้งทันทีเหมือนประกาศให้โลกรู้ว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ เอมิลี่เดินออกมาจากเงามืดเธอมองเจคเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดเสียงเรียบแต่จริงใจนายไม่เหมือนที่ฉันคิดไว้เลย เจคชะงักหันมาสบตาเธอคุณหมายความว่า เอมิลี่ยิ้มบางๆฉันเคยคิดว่านายเป็นแค่ทหารหัวแข็งที่อยากเอาหน้าแต่วันนี้ฉันเริ่มเคารพนายจริงๆเจคไม่ได้ตอบทันทีแต่รอยยิ้มเล็กๆก็ปรากฏบนใบหน้าเขารู้ว่าเส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลแต่คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเขาแข็งแรงขึ้นกว่าที่เคย ภายในโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ยามค่ำเจคนั่งพิงเก้าอี้ช่างเหงื่อท่วมหน้าผากดวงตาแดงก่ำจากการอดนอนต่อเนื่องหลายวันรอบตัวเต็มไปด้วยคราบน้ำมันเศษเหล็กและคู่มือเก่าๆที่ถูกเปิดจนแทบขาดทุกชิ้นส่วนถูกประกอบเข้าที่ทีละน้อยราวกับการต่อชีวิตให้กับสิ่งที่ตายไปนานแล้ว เขาหยิบประแจตัวสุดท้ายขึ้นมาขันน็อตตรงเครื่องยนต์อย่างมั่นคงมือสั่นเล็กน้อยเพราะความเหนื่อยแต่สายตากลับเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น เสียงประตูเหล็กเลื่อนดังครืดดทหารหลายคนเริ่มทยอยเข้ามาดูบางคนยืนกอดอกบางคนแอบหัวเราะคิกคักราวกับมั่นใจว่าชายหนุ่มจะล้มเหลวแต่ในดวงตาของบางคนเริ่มมีแววอยากรู้ว่าเขาจะทำได้จริงหรือ เอมิลี่เดินเข้ามาเงียบๆยืนพิงกำแพงมองชายหนุ่มที่ไม่เคยหยุดสู้แม้ถูกกีดกันถูกเยาะเย้ยและเกือบไร้ความหวังเธอไม่เอ่ยอะไรเพียงแต่สายตาเริ่มอ่อนลง เจคยกมือปาดเหงื่อสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวขึ้นไปนั่งบนที่นั่งนักบินเขามองปุ่มสตาร์ทที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนาแน่นราวกับไม่เคยถูกแตะต้องมาก่อนหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะดังออกมา นี่แหละวินาทีที่ต้องพิสูจน์ทุกอย่าง เขาเอื้อมมือกดสวิตช์คลิกเสียงเงียบงันปกคลุมทั้งโรงเก็บทุกคู่ตามองไปที่เฮลิคอปเตอร์ลำนั้น ครืดครืดครืดดด เสียงเครื่องยนต์ไอพ่นเริ่มสั่นแรงขึ้นทีละน้อยใบพัดขยับช้าๆราวกับร่างที่กำลังตื่นจากการหลับไหลยาวนาน ทหารหลายคนเบิกตากว้างเป็นไปได้ยังไง อีกคนอุทานพระเจ้ามันขยับจริงๆแล้วในที่สุดวืดดดดดดดเครื่องยนต์ติดสนิทใบพัดหมุนแรงจนฝุ่นฟุ้งไปทั่วเสียงดังก้องสะเทือนกำแพงโรงเก็บทุกคนยืนอ้าปากค้างราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ตาเห็น เจคนั่งยิ้มบางๆบนเบาะนักบินน้ำตาเอ่อเล็กน้อยนี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จแต่มันคือการชนะความสิ้นหวังที่เกาะกินเขามาหลายวัน เอมิลี่ที่ยืนมองเหตุการณ์ตะลึงงันใบหน้าแข็งกร้าวที่เคยไม่แยแสเริ่มคลายลงก่อนจะหลุดหัวเราะเบาๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี นายบ้าไปแล้วเจคเธอส่ายหัวแต่ในน้ำเสียงกลับเต็มไปด้วยความชื่นชมและนายก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้ เสียงเครื่องยนต์ยังคำรามก้องเหมือนหัวใจที่ฟื้นขึ้นใหม่เจคหันไปมองเอมิลี่ผ่านกระจกหน้าของนักบินดวงตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยการท้าทายอีกต่อไปแต่เป็นความเชื่อมั่นว่าเขาทำได้จริง ทหารทั้งโรงเก็บปรบมือบ้างโห่ร้องบ้างตะโกนด้วยความตกตะลึงบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความดูถูกพลันกลายเป็นการยอมรับที่จริงใจ และในวินาทีนั้นเองเสียงเครื่องยนต์ที่ฟื้นคืนไม่ได้เป็นเพียงเสียงของโลหะที่กลับมาทำงานแต่คือเสียงแห่งความหวังที่เปลี่ยนความคิดของทุกคนไปตลอดกาล สนามบินทหารยามสายเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าของทหารที่วิ่งเข้ามารวมตัวกันอย่างตื่นเต้นหลังจากข่าวว่าเฮลิคอปเตอร์เก่าที่ตายไปนานหลายปีกลับมามีชีวิตอีกครั้งแพร่สะพัดไปทั่วค่าย เอมิลี่ในเครื่องแบบนาวาเอกหญิงยืนเด่นอยู่ตรงกลางสนามข้างเธอคือเจคที่ยังมีกลิ่นน้ำมันติดตัวและร่องรอยความเหน็ดเหนื่อยบนใบหน้าแต่แววตาเปล่งประกายด้วยชัยชนะ ฟังให้ดีทุกคนเอมิลี่เอ่ยเสียงดังชัดเจนก้องไปทั่วลานเมื่อสัปดาห์ก่อนฉันตั้งคำท้าที่พวกนายหลายคนหัวเราะเยาะให้ใครก็ตามซ่อมเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าให้บินได้อีกครั้ง เสียงฮือฮาดังขึ้นบางคนก้มหน้าบางคนยิ้มเจื่อนเพราะเคยพูดว่าเป็นไปไม่ได้ เอมิลี่หันไปมองเจคครู่หนึ่งเธอสูดหายใจลึกแล้วพูดต่อและวันนี้มีคนทำได้จริงเขาคือร้อยตรีเจค เสียงเฮดังสนั่นทันทีทหารหลายร้อยคนโห่ร้องปรบมือกระทั่งบางคนยกหมวกขึ้นฟาดอากาศอย่างสะใจ เจคยืนตัวตรงรับเสียงปรบมือด้วยสีหน้าเรียบสงบเขาไม่ยิ้มกว้างแต่ในดวงตาส่องประกายอย่างผู้ที่ก้าวผ่านกำแพงดูถูกมาได้ เอมิลี่ยกมือขึ้นให้เงียบก่อนเอ่ยต่อตอนแรกฉันคิดว่าคำพูดนั้นเป็นเพียงการทดสอบความกล้าและความมุ่งมั่นของพวกนายฉันไม่เชื่อจริงๆว่าจะมีใครทำได้แต่เจคเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความตั้งใจจริงสำคัญกว่าคำดูถูก บรรยากาศรอบสนามบินเปลี่ยนทันทีจากความขัดแย้งและความไม่เชื่อใจกลายเป็นความฮึกเหิมที่ปลุกใจทหารทั้งค่าย เสียงใครบางคนตะโกนขึ้นเจคนายมันสุดยอดจริงๆอีกคนตามมานี่แหละทหารตัวจริง เจคก้มหัวเล็กน้อยตอบเพียงสั้นๆ ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ผมทำเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเรากล้าลงมือจริง คำพูดนั้นทำให้เสียงโห่ร้องดังลั่นอีกครั้งสนามบินที่เคยเงียบเหงาเพราะเฮลิคอปเตอร์เก่าถูกทิ้งร้าง บัดนี้กลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวาอีกครั้ง เอมิลี่มองภาพตรงหน้าเธอยิ้มบางๆความรู้สึกภายในปนเปทั้งชื่นชมภูมิใจและแอบตกใจที่ตัวเองเคยดูถูกชายหนุ่มผู้นี้ ในใจเธอพูดกับตัวเองเบาๆ บางทีรางวัลที่ฉันล้อเล่นวันนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องตลกอีกต่อไป สนามบินที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ค่อยๆสงบลงเมื่อเอมิลี่ยกมือขึ้นอีกครั้งแววตาของเธอเปลี่ยนไปจากตอนเริ่มเรื่องโดยสิ้นเชิงไม่ใช่แค่ความเข้มงวดหรือท่าทางเยอะๆอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยความเคารพที่แท้จริง ฟังให้ดี เอมิลี่เอ่ยเสียงหนักแน่นก้องไปทั่วลานสนามบิน ความแข็งแกร่งของทหารไม่ได้อยู่ที่แรงกำลังเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ความศรัทธาความมุ่งมั่นและความพยายามที่จะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่กระทบใจทุกคนเงียบกริบก่อนที่เสียงปรบมือกึกก้องจะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพื่อเยาะเย้ยหรือท้าทายแต่เป็นการปรบมือที่เต็มไปด้วยศรัทธา เจคยืนอยู่ข้างเธอใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเขาไม่ได้ต้องการรางวัลประหลาดที่เอมิลี่เคยลั่นวาจาไว้สิ่งที่เขาเฝ้าตามหามาตลอด คือการได้รับการยอมรับในฐานะทหารและเกียรติยศที่แท้จริง เอมิลี่หันไปมองเขาแววตาของทั้งสองสบกันครู่หนึ่งมันเป็นสายตาที่สื่อถึงความเข้าใจโดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆเพิ่มเติมเธอรู้แล้วว่าคำท้าที่เคยคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่นๆได้กลายเป็นบททดสอบชีวิตจริงของเจคและไม่เพียงเขาคนเดียวแต่ยังเป็นบทเรียนแก่ทั้งค่าย ทหารหนุ่มหลายคนที่เคยหัวเราะเยาะตอนต้นเรื่องบัดนี้กลับเดินเข้ามาตบไหล่เจคทีละคนนายมันเจ๋งจริงฉันยอมแล้วเพื่อนนายทำให้ฉันอยากลองสู้กับความฝันอีกครั้ง เสียงพูดเหล่านี้หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายและในทุกคำพูดนั้นเจครู้สึกว่าความเหน็ดเหนื่อยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคุ้มค่าเกินกว่าที่เคยคาดคิด เฮลิคอปเตอร์เก่าที่เคยถูกทิ้งร้างบัดนี้จอดอย่างสง่างามราวกับสัญลักษณ์ของความหวังแสงแดดอ่อนส่องกระทบตัวถังเก่าๆที่มีรอยขีดข่วนมากมายแต่กลับดูงดงามในสายตาทุกคนเพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่คือเครื่องหมายแห่งความเป็นไปได้ เอมิลี่สูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ยประโยคสุดท้ายที่ตราตรึงใจจำไว้นะคำท้าอาจเริ่มจากเรื่องเล่นๆแต่สามารถกลายเป็นบทพิสูจน์ชีวิตได้จริงว่าความพยายามที่แท้จริงไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เสียงเฮก้องอีกครั้งทหารทั้งค่ายยืนปรบมือพร้อมกันราวกับพิธีการมอบเกียรติยศเจ๊ก้มศีรษะรับการยอมรับนั้นน้ำเสียงอบอุ่นของเพื่อนร่วมรบเสียงหัวเราะและบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจทำให้เขารู้สึกว่าวันนี้คือวันที่เขาได้บ้านที่แท้จริง กล้องค่อยๆเคลื่อนออกแสดงภาพกว้างของสนามบินที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเฮลิคอปเตอร์เก่าที่ฟื้นคืนยืนอยู่ท่ามกลางทหารที่รายล้อมเสียงหัวเราะและคำพูดปลุกใจดังไปทั่วก่อนภาพจะตัดเข้าสู่ท้องฟ้ากว้างไกลที่สะท้อนถึงอนาคตอันไม่สิ้นสุดของทุกคนที่เชื่อมั่นในความพยายาม